กว่าจะได้ภาพแต่ละภาพมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อ้าว หนึ่ง สอง โอเค เอาอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ก็สิเป็นฉากเบื้องหลังเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวได้ไฟเปล่า เดี๋ยวนะ พี่เอาโทรศัพท์เขาไหน เดี๋ยวโทรศัพท์เขาก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนราศีสไลยนะคะ หลังจากที่ไปบุญมาแล้ว
ถ่ายคลิปให้หนูหน่อย
โทรศัพท์อยู่ไหน
นี่เอาโทรศัพท์พี่วุฒิ พี่วุฒิ โทรศัพท์พี่วุฒิถ่ายคลิปก่อน
นั่งพุ่น นั่งพุ่น นั่งพุ่น
บ่เอา บ่ถ่ายจังซั่นมันบ่งาม เอาถ่ายคือกันแหม เร็ว ให้เจ๊วุ้นถ่ายคลิปให้
เอาพี่วุ้น
ให้พี่วุ้นด้วยว่ะ
พี่เปิดไม่เป็น
เบื้องหลัง เบื้องหลัง
กดยัง กดยัง
เอาไว้ หนึ่ง สอง เดี๋ยวจะพาหาหญ้าก่อน หาหญ้าก่อน ต้องมีสีสัน ต้องมีรูป
โอ้ หาหญ้า หาหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว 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 ต้อง
วันนี้ผมจะพามาดูเบื้องหลังของ
ถ่ายกลางแดด
สาวนุ่นดัมซิ่งครับผม
บ่เอาหญ้าเด้อ บ่เอาหญ้า
มาดูซิเขาถ่ายรูปกันยังไง
เออ อยู่หน้าเขื่อนน่ะ เห็นบ่ อยู่หน้าเขื่อนเลย
หน้าเขื่อนราศีสไลยครับ ที่อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ
บ่เอาหญ้า บ่เอา
ไม่รู้ว่าการถ่ายรูปนี่ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายถึงขนาดนี้นะครับ
<laughs>
โอ้โห รถจะชนเรา
อ้าว หนึ่ง
รถมาแล้ว
มาแล้ว เฮ้ย เร็ว เร็ว รถมาแล้วครับ
ไปเลย
โอ้โห
ไอ้วุฒิเร็ว
ลุกก่อน รถมา
อยู่นั่นละ มันนั่งอยู่นั่นละ รถบ่เหยียบดอก
นี่ครับ ต้องฝ่าทั้งแสงแดด ฝ่า
บ่เอาหญ้า เอาหญ้าออก
อ่ะ หนึ่ง สอง
มัวแต่ไม่เอาหญ้าอยู่นั่น รถจะชนแล้วครับ
แอคชั่น
เป็นบรรยากาศหลังจากจบจากงานบุญครับ
กว่าสิได้ภาพแต่ละภาพแล้วมันบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
ยืนเนี่ยก็ดูรถด้วยนะ
เอาหนึ่ง สอง
รีบถ่ายเร็ว เขาแมวพุงอยู่
เบื้องหลังได้พี่น้อง เขาแมวพุงอยู่ว่าซั่นนะ
แมวพุงด้วย
เอาหนึ่ง สอง
ไม่ถ่ายหน้าป้ายหรอ อ่ะ
งามบ่เนาะ
เอาสาด ถือเอาสาดเนี่ย พุ่น ไปพุ่น
ไปไหน
พุ่น พุ่น พุ่น
นู่นอันนี้ถ่ายวิดีโอยาวครบ 8 นาทีเลยบ่
เดี๋ยวมันไปรอฝั่งนู้น
ครับพี่
มาตัวพายเขา
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง เขาห่มกันละ เดสาดแล้วพี่น้อง แดดร้อน
นี่ครับวุ้นเส้น ยางกับยาง
เด้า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 
ห่วย มาเด้าจังได
เป็นหยัง เขื่อนราศีสไล น่าสิมีหม่องขายแนวกินเนาะ บ่ปอกเอ้ย หนังโอนดาวได้เลย ย่างนำก้นกันไหนมาตดอย่างนั้นวะ บ่เก่งเลย
เขาจ้างที่ดังพวก
บ่แม่น กล้าตายบ่ ห่วย ย่างมาตดให้กันโดมปวดแปดปอดปอดอยู่ วันนี้เราอยู่ที่สันเขื่อนวันนี้ ไหนของกินให้ซื้อของกินมาซื้ออะไร
แล้วนี่อะไร
ได้แค่นี้นะ
แล้วทำไมมันอยู่ตรงนี้ ทำไมคุณไม่ข้ามไป
มดกัดสิ
ข้ามไปทำไม เสียเวล่ำเวลา
ไปใส่ คุณน่ะวุ้น
หมูหุ้ม
ไอ้นุ่นน่ะ
โอ้ เขามีป้ายเตือนด้วยนะ
ไม่ได้
ดื่มเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์
เนี่ย
ในบริเวณสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ
คิดยังไงกับ
เครื่องดื่มเรามีแอลกอฮอล์หรือเปล่า
คุณคิดยังไงกับสันเขื่อนครับ
บรรยากาศดี อยู่หั่นละเย็นน่ะ
อยู่ไส
หม่องเฮานาง
เย็น
นี่เย็น
จักโมงแล้ว
เรืออะไรน่ะ
พุ่นพุ่น มันต้องไปพุ่น
ที่ตัก
อุ้ย มึงนี่ละพี่
เรือตัก
นี่ละ ได้ที่ละ ผมว่า
บอกว่าไปพุ่นมันได้แม่น้ำกว้างขวางเด้
อีหลีว่ะ นี่ละ
บ่ต้องไปไสดอก
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
สยอหยิบมาให้หน่อยนะ
มีเรือนั่นตัวนั้น มา มาจากหน่อย
เขาบ่ได้เอิ้นเจ้า
อย่ามา อย่ามาจากหน่อยนี่
เอาไปพุ่น
เอาลากอีก
ใหญ่อะ สามโมง
เฮ้ย บ่ายฝนลงกันเนี่ย
<laughs>
เงี้ยวหยอด เงี้ยวหยอด เอาหอกสาดแล้วนะนี่ โอ้ย หมู่เจ้ากับเสื้อเขาเนาะ เขาพาหอบสาดก็หอบนำเขา ตายแล้ว แต่ละคนตลกแฮง
เดี๋ยว อยากกินกล้ามมันบ่ กล้ามปูสา
โอเคแล้วบ่นี่ เออ อยู่นี่เย็นอีหลี ปูสาดแม่
เชิญนั่งค่ะ เชิญนั่ง
ปูจังไหนเนี่ย เดี๋ยวสิกินกล้ามมันอยู่ไหม
กินหยังก่อ
กินกล้าม
กล้ามหยัง
กล้ามปูสาด
เนี่ย
ก็ปูม้า
ปูสาด
อันนี้คือปูสาดไหม นี่ไหมปูสาด
งงกันเป็นแถบเลยทีนี้
อันนั้นปูม้า อันนี้ปูสาด เฮ้ย มันเป็นอะไร
รู้จักไหมกล้ามปูสาดน้อง รู้จักไหม
ผักตบ
มื้อนี้มามีตติ้ง
สาวฝนปู
มีตติ้งสายบุญแล้วก็มีตติ้งข้างเขื่อน
ไปดูกุญแจที่อยู่ไหมที่เขาไม่ทำ
จริงอ่ะ
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวลงไปครับ แล่นหนีเลย
หยุดเลย
เดี๋ยวเรือเขาพังแท้ล่ะ หยุด หยุด เรือพัง
นี่แม่งืดเกินกัน 20 บาทนี่เป็นหยังมันคือน้อยก็กันหลายแท้
ลำบากแล้วพี่ ถ้าเกิดไปเสียอยู่แถวๆนู่น
ไปจะมากูเจ้า
จริง
ตานั่นไปไสล่ะ ตาหม้อไปไสล่ะ
อุ้ย ไอ้วุฒิเขาถ่ายรูป ถ่ายรูปแบบงาม เจ้าของถ่ายรูปให้เขา เจ้าถ่ายรูปรู้เรื่องเลยเด้อ
ว่าเราจะไปลองนั่งดู พี่ไปลองนั่งดูแล้วก็เราก็แสดง
รอให้ช่างเอียวลงอีก
มดดำอีกแล้ว ถืกกัดเจ็บเด้อ
แต่มันไม่มีร้านค้าให้ซื้อกินเนาะ มีแค่ตรงมุมนั้นเองอะ
ใช่
ตอนนี้เขากำลังปล่อยน้ำออก ไปดูยัง
เห็นแล้วขี่ผ่านมองเฉยๆ
มองยังไง มอง
ก็มองลงไปนะ
เอาคือบ่นั่ง
ถึงบัดยืน
นั่งแม่ ฝนมานั่ง เขาสิสัมภาษณ์แล้วเร็ว
ๆ ไป กุลสตรีต้องไปนั่งนำกัน เริ่มจากเด็กและสตรีมีครรภ์
เอา ตาลีตนศาสตร์แต่วันนี้
เดือนหนึ่ง
เกาอยู่นี่
อันนี้เดือนหนึ่ง อันนั้นเด้
เดือนครึ่ง
เท่าไหร่นั่น
เดือนครึ่ง
ฮะ
หึ
ท้องจักเดือนแล้ว
ตอนนี้เดือนยังผัวบ่เซิงจักเทื่อ
ดอกหนึ่งนะ
ท้องได้ละบัดนี้เฮา